วันนี้ได้พ่นสีอีกแล้ว นี่นะ ที่สกลนครนะ สกลนคร อำเภอบ้านม่วงนะ สกลนครอำเภอบ้านม่วง ก็คัสซีเป็น ฮีโน่สิงห์ไฮเทคนะ รถเป็นคันนั่นแหละ ผมมามันก็รื้อออกหมดนี่นะ สภาพหัวเก่า แต่เขาขายไปหมดแล้วนะ หัวเครื่องเป็นเครื่องเป็น M10C นะ เป็นรถห้างบ้านเรานี่แหละ หัวเครื่องขายมาแล้ว วันนี้ก็ผมก็ได้พ่นสีแล้วนี่นะ ที่สกลนคร วันที่3นะ ช่วงเช้าช่วง เที่ยงนะ ช่วงเที่ยงโทษที ได้พ่นสีแล้ว เพราะว่าเมื่อเช้าผมออกไปซื้ออะไหล่ที่บ้านดุงมา บ้านดุงของอุดรนะ ไปซื้ออะไหล่ที่อุดร แล้วก็มาถึงแล้วก็ได้พ่นสีแล้ว มาประกอบเรียบร้อยนะ ก็ยังรออีกหลายรายการนะ ยังรอแหนบ เอ้ย โทษทีรอ สแลก แล้วก็ กองดักน้ำโซล่านะ ต้องสั่งยองเทพก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะถึงจะมานะ ก็เดี๋ยววันนี้พาดูเลยว่าออกมาทำแล้ว พอช่วงได้พ่นสีแล้วมันจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวพาดู นี่นะ เจ้ากระซีฮีโน่สิงห์ไฮเทคนะ หลายคนก็ถาม ฮีโน่สิงห์ไฮเทค S18 ของผมเป็น S18 ต้องถ่างไหม ต้องถ่างนะคัสซี S18 สิงห์ไฮเทค ฮีโน่ KT ความกว้างเท่ากันนะ 87 มันต้องถ่างให้ได้ 95 ต้องถ่างอยู่ดีนะ ต้องถ่างอยู่ดี นี่นะ นี่ก็ไล่เก็บสีเดี๋ยวคันนี้เก็บให้ทั้งคันเลยนะ คนเก็บไปทั้งคันล้อใส่เรียบร้อยแล้วก็ยางนี่นะก็ต้องเป็นยางเรเดียนอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูภาพแบบนี้เลย นี่มาดูตรงนี้ มาดูมอนทำไมมันต้องเป็นยางเรเดียนกระทะคิ้วใส่ไม่ได้เหรอ หลายคนถามอีกนี่นะ ดูตรงขอบลูกหมากเนี่ยในลูกหมากคานหน้านะ ถ้าเป็นกระทะคิ้วตรงขอบเนี่ยมันจะตรงมา มองนี่จะเห็นอ่ะ มันจะ ขอบกระทะตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยเรียกขอบกระทะด้านในมันจะไม่ slope ลงล่างแบบนี้ มันจะไม่ slope หลบลูกหมากมันจะตรงมาแล้วเวลา พอเวลาเราเลี้ยวหรือว่าเวลาล้อมันหมุนเนี่ยมันกระทะมันจะสีตรงนี้นี่สีลูกหมากนี่ มันต้องเป็นเรเดียนนะเรเดียนมันจะเป็นกระทะหลบลงมาอย่างนี้ กระทะคิ้วตรงไหนมีเนาะนี่กระทะคิ้วด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวพาดูเลย จะได้ลูกค้าจะได้เผื่อจะได้เตรียมไว้ก่อนเลย นี่คือกระทะคิ้วเนี่ยของด้านหลังนะอันนี้ของล้อหลังนะ มันจะเป็นลักษณะตรงมาแบบนี้ นี่เห็นไหม พอตรงมามันจะติดลูกหมากเรเดียนมันจะหลบ มันจะ slope หลบลงมาล่างงี้ ก็ประมาณนี้นะ ทำไมถึงต้องใช้เรเดียน เดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึง นี่คือกระทะเรเดียนมันจะหลบลูกหมาก แค่นี้เองแต่อันนี้กระทะเก่าของคานเก่าเป็นเรเดียนอยู่แล้ว เป็นกระทะเรเดียนยางเรเดียน ก็สามารถถอดมาใส่ได้เลยนะ ถอดมาใส่ได้เลย อย่างอื่นก็มีลายแหนบผมจัดทรงให้สวยๆอยู่แล้วนะ สูตรใครสูตรมันแหนบนี่เห็นไหม เสริมให้คือไม่แข็ง แล้วก็ไม่นิ่ม เดินประมาณเดินสายกลางหนึบหนับนะ ความหนึบความหนับมีแน่นอน ให้เชื่อผมดีที่สุด ให้เชื่อผมนะดีที่สุดนะ เพราะว่าผมทดลองมาหมดแล้ว จะเอาแหนบหนาแผ่นนี้นะแหนบหนา อันเนี้ยคือแหนบแผ่นใหญ่แผ่นหนา เราจะเอามาใส่ข้างล่างอีกแผ่นหนึ่งเลยกลายเป็นแข็งกระดงกระเด้งไปเลยวิ่งไปโอ้โห แข็งเลยอะคือว่าแข็งผมว่ามันแข็งเกินไปเราก็ต้องเอาเป็นแหนบให้มันเล็กลง นะ ผมลองมาหมดแล้วให้เชื่อผมนะให้เชื่อผมนะครับ ให้เชื่อผมแล้วก็ จะดีเอง นี่ส่วนคานเก่าอยู่นี้หลายคนก็บอกว่าต้องเปลี่ยนคานหน้าไหม ผมตั้งแต่ผมทำมานะตั้งแต่ผมทำมากับเจ้าซีรีส์700ตั้งแต่รุ่นแรกๆเจนแรกๆก็เปลี่ยนทุกคันนะครับไม่เคยมีคันไหนไม่เปลี่ยนนะ นี่คือคานเก่าเนี่ย เอาแต่ล้อไปเอาแต่ล้อกับยางไปนะ เอาไปยิงใส่กับคาน700พอใส่ปุ๊บ มันก็จะได้ทรงได้สูตรพอดีนะ เดี๋ยววันนี้ขอชี้แจงเรื่องคันหน้านิดนึง ได้ทรงได้สูตรอะไร คันชักก็ไม่ต้องต่อนะ คันชักก็ไม่ต้องต่อลูกหมากมันก็ลงกับคานพอดีนี่นะ ลงกับคานพอดีเพราะว่ามันเป็นเซตของมันมันเป็นเซตของมันลูกค้าก็จะได้แบบตรงรุ่นไป นี่คือข้อดีหลายอย่างแต่ยังไงก็ต้องบังคับเปลี่ยนอยู่แล้วเพราะเราถ่างคัสซีเนี่ย ถ่างความกว้างออกไปแล้วแล้วทีเนี้ยรูสะดือนะเห็นสะดือมันยังไม่ได้ตัดเลยเห็นไหมสะดือนั่นนะ มันก็จะลงกับคานพอดี ถ้าเราใช้คานเก่ารูสะดือมันแคบกว่ามันก็ไม่ลงอันนี้น่าจะพอเข้าใจกันนะ อธิบายประมาณนี้นะ วันนี้ก็ได้พ่นสีแล้วล่ะ นะครับก็เดี๋ยวรอสีแห้งวันพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะประกอบอะไรเข้าเท่าที่ได้ก่อนก็รออะไรไปด้วยอ่ะนะ รออะไรไปด้วยเพราะว่าที่สกลนครหาซื้ออะไรยากมากเลย ไม่ค่อยจะมีของอันไหนที่สั่งยากผมก็จะสั่งจงเทพให้นะ ก็เดี๋ยวพาไปดูหัวบ้างนะไป อ้าวนี่นะหัว นี่ก็เป็นยูโร5นะหัวยูโร5หัวยูโร5เราจะสังเกตยังไงเบื้องต้นก็คือ ขากระจกมันจะอยู่ กับข้างประตูแบบนี้ ถ้าเป็นยูโร4ล่ะ ยูโร4ขากระจกจะอยู่ตรงนี้ หมายถึงแถบขวานะแถบขวาแถบคนขับถ้ายูโร5มันจะยึดอยู่ที่ข้างประตูแบบนั้น แล้วจุดสังเกตอีกทีก็คือภายในสีดำ เปิดประตูมาเอาประตูล็อกนะ ภายในเขาจะเป็นสีดำหมดเลย นี่คือยูโร5นะครับ แล้วก็ เครื่องยนต์ก็จะเป็นEGR จะเป็นสี่เหลี่ยมนะ จะเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ นะแล้ว ECU อยู่ข้างเครื่อง แบบนี้นะ อันนี้ของเหลวก็ถ่ายใหม่หมดนะ ของเหลวถ่ายใหม่แต่เจ้าของก็ต้องซื้อเองนะของเหลวพวกไส้กรองอะไรอย่างงี้นะผมก็บริการถ่ายให้เฉยๆนะครับ ประมาณนี้แผ่นคลัตช์ดูให้เรียบร้อยอันนี้แผ่นคลัตช์สวยกิ๊บเลยนะเครื่องยนต์ตัวนี้400กว่าแรงเลยนะ400กว่านะ400กว่าดูเรียบร้อยแล้วนะ400กว่าแรง38ก็มี400ก็มีนะซีรีส์700มีหลาย หลายแรงม้ามากนะครับ ก็จะประมาณนี้สวยๆนะ เดี๋ยวช่างบอยเดี๋ยวค่อยดูคันนี้เลยแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วปุ๊บประกอบรถวิ่งได้แล้วก็ ถอยหลังเอากระบะขึ้นนะกระบะเป็นกระบะไทยลาดตรงนู้นมันแค่รัดสแลกไว้เป็นช่วงๆเฉยๆนะ วางปุ๊บแล้วก็รัดสแลกไปคือเก่าเหมือนเดิมนะก็เดี๋ยวรอชมแล้วกัน ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดไลค์แชร์ด้วยนะครับผม